สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราพาทุกคนมาอยู่กันที่ตำบลห้วยพุกอำเภอดงเจริญจังหวัดพิจิตรค่ะ วันนี้จะพาไปทำความรู้จักกับบุคคลท่านหนึ่งนะคะ ที่ใช้ชีวิตหลังวัยเกษียณผันตัวเองมาเป็นครูสอนว่ายน้ำกับใช้ชื่อที่ว่าจิตอาสาพาว่ายน้ำค่ะ นอกเหนือจากจะทำให้เด็กๆในชุมชนและก็หมู่บ้านเนี่ยมีทักษะในการว่ายน้ำได้แล้ว เขายังฝึกสอนนักกีฬาสามารถที่จะไปแข่งขันในสนามต่างๆ ได้ด้วย เขาบอกว่าบ้านของเขาเนี่ยอยู่เยื้องๆกับทางอบตห้วยพุก เดี๋ยวเราไปหากันว่าบ้านเขาอยู่ไหนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
แถวนี้เขาบอกว่าจะมีครูสอนว่ายน้ำอยู่คนหนึ่งอะค่ะ เห็นว่าชื่อครูจุก เขาบอกหนูว่าบ้านเขาเนี่ยอยู่ตรงข้ามเยื้องๆกับอบต
ครับผมครับผม
พอจะรู้จักไหมคะ
ครับผมเองครับตัวผมเองครับ
ครูจุกเหรอคะ
ครับผมตัวผมเอง
อ้าวแล้วครูจุกทำอะไรคะตอนเนี้ย
ตอนนี้เหรอฮะหาเก็บของเก่า พอหาเก็บของเก่าเสร็จแล้วเวลาถึงเที่ยงหรือ5 โมงเช้าเนี่ยเราจะมีเด็กมาเรียนว่ายน้ำ
คือช่วงเช้าตั้งแต่เช้ามาจนถึง 11 โมง
จ้า
ครูจุกจะไปเก็บของเก่าก่อน
ใช่
แล้วพอมีเด็กมารอเรียนครูจุกก็กลับไปสอน
สอนเลยฮะ
วันนี้มีสอนไหมคะ
มีครับวันนี้มีโชว์ด้วย
เหรอคะ อย่างนั้นเดี๋ยวบีมช่วยครูจุกเก็บกล่องตรงนี้แล้วเดี๋ยวเราไปสอนน้องด้วยกัน
ได้เลยได้เลยได้เลยครับได้เลยครับโอเค
ได้ไหมคะโอเคค่ะ <laughs> อย่างซิ่ง
ไปไกล
โอ้
บางทีวิ่งทางไกลไง
ไป นำทีมนักกีฬา ไปค่ะ
เป็นแถวลูกเป็นแถว
และตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่สระว่ายน้ำต้องบอกว่าเป็นสระว่ายน้ำ DIY ของครูจุก
ครับผม
จุดเริ่มต้นครูจุกไปมีความรู้เกี่ยวกับการว่ายน้ำจนมาสอนได้ยังไงอะคะ
อ๋อที่แรกอะผมทำงานก่อสร้าง โอ้20 กว่าปีแล้วได้ไปสร้างในโรงเรียนจุดหนึ่งเขาสร้างสระว่ายน้ำสระว่ายน้ำที่ผมสร้างเนี่ยเขาจะเอาผมออกแล้วพอมันเสร็จแล้ว
อ่า
ทางโรงเรียนโรงเรียน เอาชื่อออกได้เนาะไม่ต้องนะ
ได้ค่ะโรงเรียนอะไรคะ
โรงเรียนมาลายลาดกระบังเลยให้ครอบครัวของผมเนี่ยอยู่สระว่ายน้ำประจำตรงนั้นเลยให้เป็นกาดผู้ช่วยครู นะอยู่ตรงนั้นเลย
ค่ะแล้วครูจุกมีความรู้อะไรไปเป็นผู้ช่วยเขาได้นะตอนนั้นเราทำอะไรบ้าง
นะครับ ที่แรกไม่เป็น
ค่ะ
ก็ศึกษาไปเรื่อยๆอะไรเรื่อยๆคุณครูที่อยู่ตรงนั้นก็สอนผมบ้างวิธีการช่วยเด็กยังไงทำให้เด็กอย่างนี้เป็นยังไงจำวิชาการเขาสอน
ค่ะ
ทุกวันเราก็จำเอาจำเอาจำเอาพอออกจากนั้นปุ๊บโอ้ ลำบาก
อืม
ก็มาขายรถ พ่วงข้างเนี่ยที่ขี่กันทุกวันเนี่ยนะขายลูกชิ้น
อืม
ก็เลยถามคนหลังบ้านคือแม่บ้านผมเนี่ยเนาะ บอกว่าพ่ออยากสร้างสระ ให้เด็กว่ายน้ำ เพื่อให้เด็กว่ายน้ำเป็น
อืมทำไมตอนนั้นถึงอยากจะสร้างสระว่ายน้ำเพื่อให้เด็กว่ายน้ำได้
หมู่บ้านทั่วๆเนี่ยแหละ เราเห็นเด็กจมน้ำเยอะ
อืม
สำคัญที่สุดเนาะ
ล้างเท้าขึ้นไป
เด็กจมน้ำเยอะมันก็ทำให้เราจุดประกายขึ้นมาที่เรามีวิชาอยู่เนี่ยเราทำไมไม่ทำแต่ถ้าเราทำเราไม่มีเงินเราจะทำยังไงมันก็จะมีข้อตรงนี้ออกมา
เออ เออ แล้วทางออกของครูจุกตอนนั้นก็เลยทำยังไงคะ
เอาออมสินเนี่ยใส่รถหน้าพ่วงข้าง
เออ
ที่ขายลูกชิ้นนะฮะ
ค่ะ
เสร็จแล้วก็ขับรถพ่วงข้างก็บอกเขาคนเริ่มต้นด้วย1 สลึงฮะเริ่มต้นด้วย1
อืม
สลึงก็ วันหนึ่งก็ได้ 4,000
โอ้
3,000 อะไรเงี้ย
ค่ะ
มันก็เลยจุดประกายตรงนั้นขึ้นมาเลยเก็บน้อยสร้างน้อย
อืม
ได้มากสร้างมาก
ค่ะ
บางครั้งผมไม่มีเฮ้ยปูนขาดตรงไหนที่มีงานบวชผมก็ไปแย่งที่หน้านาคนะพูดอย่างไม่อายเนาะเอามาซื้อปูน
หมายถึงไปเก็บเหรียญเหรอคะ
ไปเก็บเหรียญ
อ๋อ
มา
มารวมกันแล้วมาซื้อปูน
มารวมปูนอะไรเงี้ยอย่างปูนครับ
เพื่อมาทำสระอันนี้
ใช่ใช่ใช่สระผมนี่เป็นไม้ไผ่ ทำด้วยไม้ไผ่นะฮะทำด้วยไม้ไผ่แต่ผมคิดไว้ว่าถ้าเราทำสระลูกนี้ได้เด็กว่ายน้ำ1
ค่ะ
คนเป็นเนี่ยผมว่ามันคุ้มละ
มันคุ้มแล้ว
มันคุ้มแล้วไม่ต้องไปคิดอะไรมากมายเดี๋ยวพรุ่งนี้มันก็เช้า
เออ
คิดแค่นี้
เราสอนด้วยสระเนี้ยมันนานขนาดไหนแล้วครูจุก
โอ้โห10 กว่าปีแล้วฮะ
โอ้
10 กว่าปีแล้วฮะ10 กว่าปีแล้วหลายรุ่นละ
หลายรุ่น
หลายรุ่นแล้วฮะ
รุ่นต่างๆที่เริ่มตั้งแต่น้องตัวเด็กๆแบบนี้ณตอนนี้มีรุ่นไหนที่ครูจุกภาคภูมิใจมาก
ผมภูมิใจทุกรุ่นเลยถ้าเด็กคนนั้นว่ายน้ำเป็น
แค่นั้นเลย
แค่นั้นเองไม่ต้องมีอะไรมากมายเลยฮะขอให้เด็ก นะว่ายน้ำเป็นนะฮะ
สระของเราที่เราสร้างนะตรงนี้มันมีขนาดเท่าไหร่ยังไงคะเนี่ย
กว้าง5 เมตรยาว12 เมตรฮะ
มันมาตรฐานไหมครูจุก
ไม่ฮะมาตรฐานมันต้อง25
อืม
ยาว25แล้วมาตรฐานจริงตัวจริงๆอ่ะมันต้องยาว50
ต้องยาว50
จ้ะ
ก็เลยต้องมีบางครั้งบางเวลาที่มีนักกีฬาของครูจุกต้องไปใช้สถานที่อื่น
อืม ใช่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 
ส่วนใหญ่เราไปใช้ที่ไหน
หนองบัวฮะหนองบัว
หนองบัว อ่ะ
นานๆจะไปพิจิตรสักครั้งหนึ่ง
ค่ะอย่างนั้นเดี๋ยววันนี้หลังจากที่สอนน้องๆด้วยสระ DIY ของครูจุกเรียบร้อยแล้วนะคะเราจะมีน้องส่วนหนึ่งที่เติบโตเป็นถึงนักกีฬาแล้ว
อืมใช่
ที่เขาใช้ชื่อว่าจิตอาสา
สาครับผม
พาว่ายน้ำ
ครับผม
เป็นนักกีฬาแล้วเดี๋ยวเราไปกันที่นู่นว่าน้องๆนักกีฬาเขาฝึกซ้อมกันที่สระของที่อำเภอหนองบัว
จ้าหนองบัวหนองบัว
ยังไงกันบ้าง
ครับผมครับผม
ใช่ไหมคะแต่ว่าที่นี่นะคะนอกเหนือจากเป็นสระที่เป็นความหวังเป็นความภาคภูมิใจของครูจุกแล้วเนี่ยต้องบอกว่าสระแห่งนี้นะคะเป็นอีกหนึ่งสระที่เป็นความหวังของน้องๆในชุมชน
ครับผมครับผม
แล้วก็เป็นอีกหนึ่งสระที่จะเป็นพื้นฐานที่ดีให้กับเด็กแล้วก็เยาวชนอย่างแน่นอนนะคะ จากความตั้งใจของครูจุกที่หวังเพียงแค่ให้เด็กในหมู่บ้านมีทักษะการว่ายน้ำติดตัว และสามารถเอาตัวรอดจากการจมน้ำได้ นำไปสู่เส้นทางความฝันของเด็กๆ ในการเป็นนักกีฬาว่ายน้ำที่มีจุดเริ่มต้นจากชมรมจิตอาสาพาว่ายน้ำ หนูมาเรียนว่ายน้ำกันนานอย่างเล่าให้ฟังหน่อย
นานมาก
ทำไมถึงชอบว่ายน้ำ
สนุก
เหรอ แล้วเรียนกับครูจุกสนุกไหม
สนุก
ครูจุกเขาสอนยังไงบ้างอะ
สอน
บางทีก็50บางทีก็100
บางทีก็25
บางทีก็
ทำไมหนูถึงไม่ชอบกีฬาอื่นแต่ทำไมถึงมาอยากว่ายน้ำกันอะ
กีฬาอื่นมันบาดเจ็บ
เหรอ อันนี้ไม่บาดเจ็บ
บาดเจ็บน้อย
ความฝันอยากเป็นอะไรกันคะ
นักว่ายน้ำโอลิมปิก
จริงๆแล้วก็ เป้าหมายเดิมเรายังไม่ได้มุ่งเน้นเรื่องนักกีฬานะครับอยากให้เด็กๆให้ลูกสาวแล้วก็เด็กๆเนี่ยว่ายน้ำเป็นก่อนนะครับเพื่อ ช่วยเหลือตัวเองได้นะครับในเบื้องต้นแต่ผ่านไปได้สักระยะหนึ่งนะครับก็ เห็นพัฒนาการนะครับที่ดีขึ้นก็เลย ส่ง มาเข้าฝึก ในการว่ายน้ำให้เป็นนักกีฬานะครับตอนนี้เราได้ยื่นจัด ตั้งขึ้นทะเบียนกับสมาคมกีฬาทางน้ำแห่งประเทศไทย เรียบร้อยนะครับตอนนี้ ก็จัดตั้งมาได้สักระยะหนึ่งนะครับสำหรับครูฝึกประจำชมรมนะครับ อย่างน้อยเลยทางสมาคมกีฬาทางน้ำกำหนดไว้เลยว่าจะต้องเป็นผู้ผ่านการฝึก ผู้ฝึกสอนในระดับหนึ่งอย่างน้อยระดับหนึ่งนะครับ ซึ่งตอนนี้ ผมก็ ฝึกในระดับหนึ่งก็ยื่นขอจดทะเบียนเป้าหมายต่อไปก็คือ ในระดับ2ซึ่งจะ ไปฝึกอบรมในช่วงปี 2568 นี้นะครับในปี 2568 นี้นะครับเราก็จะส่งนักกีฬาเข้าแข่งขันในรายการที่ทางสมาคมรับรองสถิตินะครับแล้วก็ถ้านักกีฬาของเราเนี่ยคนใดทำเวลาได้ดีนะครับก็จะมีสิทธิ์ในการแข่งขัน ชิงแชมป์ประเทศไทยในปี 2568 ในช่วงเดือนสิงหาคมครับ
โอ้โหมันแทบบรรยายไม่ถูกเลยเนาะ มันอึดอั้นตันใจ ไม่ว่าผู้ปกครอง ทุกๆคน แล้วก็นักกีฬาทุกคน กว่าจะมาถึงจุดนี้ได้ในเราสู้กันมาตลอดสิ่งหนึ่งที่สำคัญที่สุดคือผู้ปกครอง เนาะการรายจ่ายรายอะไรรายทุกอย่าง เนาะแต่ก็ยืนได้ถึงขนาดนี้ ไม่ต้องพูดก็มีความรู้สึกเป็นยังไงแล้วเนาะเราเห็นกันอยู่เนาะ พูดง่ายๆว่าดีใจที่สุดเลยนะเป็นวันนี้เนาะขอขอบคุณผู้ปกครองทุกท่าน เนาะ ให้บุตรหลานของท่านมาเรียนว่ายน้ำผมไม่ใช่คุณครูนะ <coughs> เป็นลุงธรรมดาเฉยๆแต่ผู้ปกครองทุกท่านอะ ไว้ใจผมนะไว้ใจผม จนไว้ใจถึงขนาดสูงสุดมาถึงอย่างนี้ที่เห็นอยู่โอ้ยิ่งกว่าเงินอีกครับเนี่ย ยิ่งกว่าเงินอีกครับเนาะเงินผมหาได้เก็บของเก่าเก็บข้างถนนผมก็ได้แล้ว นะกินแป๊บเดียวผมก็หมดแต่อย่างนี้สิมันไม่หมดมันไม่หมดเลยนะผมไม่รู้ว่าความรู้สึกใครจะเป็นยังไงผมไม่รู้ถ้าผมคิดถึงเรื่องเงินนะผมทำตรงนี้ไม่ได้ผมทำตรงนี้ไม่ได้เลยฮะผมทำตรงนี้ไม่ได้ผมคิดว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้มันก็เช้าแล้ว มีอะไรเกิดขึ้นเดี๋ยวพรุ่งนี้มันก็เช้าแล้วไม่ต้องไปคิดอะไรมากมายถามว่าจะอยู่นานไหม ก็อยู่ที่ผู้ปกครองจะไว้ใจผมเนาะ ไว้ใจผมก็ผมจะทำอีกต่อไป เนาะเพื่อลูกๆหลานๆในชุมชนและนอกชุมชนของเรา ที่ไว้ใจผมมา